อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มา รอบนี้ ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง
นะขยับเข้ามาใกล้ๆสวัสดีครับ จะไปอยู่ห่างหลาย
เฮ้อจิไปเยอะนี่แหละ ห้างนี้อยู่สูงแห่งค่ะพี่น้องตกไปหาแม่สาวมาใหม่หลายรอบ
เอ๊ะตัวนี้ห่างมันห่าง
ห้างห่างพูดมันอยู่ห้างเทิงพูน
มันบ่หอด
บอหอดคือเก่านะจ๊ะนะจ๊ะ
โอ้ ยบ่หอด
<laughs> โอ้ย
ว่าจะสิหอด โอ้ย
บอหอดแล้วห้างนี้ค่ะพี่น้อง โอ้
โอ้ยไข่โอ้ย
ไข่แบบสุดๆเลยไข่ใหญ่เด้นั่น มื้อนั้นแย่บ่ได้เนาะ
เงิน
มื้อนี้แย่ได้ค่ะ อ้าว หางนั้นไม่ถึงไม่เป็นไร มันเหลืออยู่ห้างเดียวอันบ่มองนี่ มองนี่เหลืออยู่ห้างเดียวเนาะ
บ่ แย่ห้างหน่อยเนาะ
ห้างหน่อยๆแต่ว่าต้นนี้นี่ไข่แน่นๆเด้อค่ะพี่น้อง แบบว่าไข่ใหญ่ ยังประมาณนี้ไหมคะ
บนบ่ นี่แหละฮะ ไอ้ต้นนี่แหละแต่ไข่มีแต่ไข่
ใสๆงามๆคือต้นหนอนออกมาแล้วว่าคูมา
เงี้ย มามา
แล้วก็นี่กากะแลนถอนตัว
อืม
ปิวมากับสายลมเลย
อู้ย หน่อยก็ไข่
มึงไข่พี่น้อง โอ้ยไข่ใหญ่ค่ะ
แน่นอู้ย
อยากให้เห็นอยู่แต่ว่าบ่สามารถที่สิเห็นได้ แต่ด้วยตาเปล่านี่เห็นได้อยู่ค่ะแต่ว่าในกล่องอาจสิแนมบ่เห็นเนาะค่ะตอนที่ไข่เพิ่นคูลงมา หากินหาอยากตามที่บ้านเฮามีค่ะพี่น้อง มีอะไรก็หากินอันนั้น
หาป้า บ่หาเซ็ตเลยได้อพี่น้อง
มาหาก็บ่ได้กินแล้วเนาะ
มันบอกว่าสิเปิดอีซ่อนก็ บ่ได้เปิด
เป็ดได้
ของบ่ทันพร้อมอยู่
เป็ดได้บ่ทันมี รอสักครู่ พอแล้ว อ่ะ อุ้ยไข่
นี่บ่
มีเลยเนาะย้ำมาอีกเด้ออย่าให้เฮียเด้อ ไข่ใหญ่ ก็บอกแล้วว่าอยู่นี่ไข่ใหญ่
นี่บ่
ขนาดห้างหน่อยๆเด้นี่
อืม
อืม อยากให้ได้ห้างนั่นเด้พี่น้อง
เนาะนั่น
สูงสูงนั่น
บ่ฮอด
สาวกนิกาก็แข้งถาดอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าบางทีก็บ่ได้แข้งให้พี่น้องเห็นเนาะกระโปงไว้ก่อนก็บ่ได้ถ่ายต่ออีหยังประมาณนี้ไหมคะ แข้งอยู่ แข้งกวดออกอยู่ ด้วยความลงทุนค่ะพี่น้องด้วยความอยากได้ค่ะ ต้องเอารถลงมายืน เอา ลุย เอาพี่น้อง นี่เนี่ย ในที่สุดก็ไม่เกินความ บ่เกินความพยายามค่ะเอา ถึงบ่ อย่าว่าบ่หลอดก็สิบ่ถึง อย่าว่า โอ้ถึง <laughs> เย้ ได้บ่บัดนี้ ใครคือบ่ลง เอาลงแล้ว นานบับได้ละพี่น้อง ได้แล้ว
มีใครบ่เฮ้ย
มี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 
หลายบ่
บ่หูเห็นแม่มันหลายโพด เดี๋ยวความพยายามพี่น้องเบิ่งสิได้หลายส่ำใด
ชนะหัวอีแปมันยืนอยู่
เดี๋ยวเราไปยื่น เราไปยื่นหน้าผุ่นต่อ ผุ่น
คิดเลย
เอา เอาเขา
ไข่แบบหลายค่ะพี่น้องไข่แบบหลายบาวสวีทก็โอ้ยอยู่ คูใส่เจ้าของกระพองหยิบพอ
มาใส่ไว้เนี่ยข้างล่าง
โอ้ย อุ้ยอย่ามันอุ้ย พี่น้องเอ้ยหมานค่ะ คนก็อยู่เทิงฟ้า ห้างก็อยู่เทิงฟ้า เออ
เต็มรถแล้ว
<laughs> มันกูว่าตั้งแกกอกนะ
เอ้ย
เฮ้ย
ห้างหน่อยๆจะได้กันขับกระแทก
สุดยอดสุดยอดเอา เอาแม่งกับเขาต้าคูใส่เจ้าของกับพองเอาบัดนี้เอา เอา พี่น้องเอ้ย มึงค่ะพี่น้องโอ้ยสมกระห่างสูงยังมีอีกเด้อค่ะ ยังไม่หมด เออ อุ้ยไข่ใหญ่ค่ะ ไข่ใหญ่ไข่งาม
เก็บได้อก
โอ้ยไข่แม่พี่น้อง งามแห้ง
สิได้น้อย
บ่น้อยดอกซ้ำนี่ถือว่าได้หลายอยู่ห่างหน่อยๆนึง
ฝนบ่ตก
เอา รังต่อไปค่ะพี่น้อง นี่ถึงบ่ ห่างเทิงหยานแต่บ่ถึงอยู่เด้อ มันมีห่างเทิงกันไปนะ โอ้ยเบิ่ง
สูงเปลี่ยน
เบิ่งความสามารถและความพยายาม พี่น้อง
ขนาดหัวรถได้นี่
เอ้ย ขนาดเอาหัวหล่นยังโมโหเนาะ บ่มันอยู่ใน ไข่แหม อือหือมันถือบ่นั่นมันโซบผิดหมอง มันแทงถือคาง พี่น้องเทอีกรอบแล้วเด้อค่ะ มีแต่ไข่ใหญ่ๆงามๆเลยค่ะนี่ สุดยอดสุดยอด โอ้ย
อู้แต่ต้น
หล่นหล่นหล่นเป็นแบบว่าไข่ใหญ่อีหลี แต่เสียดายเนาะ ไหมมันงองอแม่ ไหมยาวถกแต่งองอ
เอา โอ้
เนาะพี่น้อง ห้างมดแดงบานเฮาหลายค่ะ เลาะไปมองไม่อีก อุ้ยห้างบักใหญ่เลย จะใครหรือบ่ใครลุ่นกันค่ะพี่น้อง ห้างใหญ่อีหลีห้างนี่
ตกปุ้ยมันหลอดอันนี้ก็ หลอดงาใหม่
งามเหม็นต่าง
เอ้ยเยอะ
จ๋าจ๋า ติมคาราเบล
เบิ่งห่วย
ไอ้ล่ะ
หันนะ โอ้ขวัญตีห่วงเลย
เออ เหียบ่ล่ะ มันเป็นจังไดดอกเนาะอันแม่งแง่ใหม่นี่ คูอยู่แต่แต่บ่เห็น สีขาวหรือว่ามันแนมอยู่สูงละมั้ง มีมีมี มีอยู่
แต่มันโลกถงมันก็สิเห็น
บ่ก็เห็นออกมาจากไต่ห้างจังสินะ มีอยู่มีอยู่แง่ไป พี่น้อง อ่ะ เอาพอกก่อยกินแหลงเนาะค่ะมื้อนี้
งั้น
นี่ นี่
ก็ปล่อย
อ่ะค่ะพี่น้องสรุปไข่มดแดงคำเลยค่ะ
มาหอดเฮือนแล้วพี่น้อง
อืม เออเออ เฮ้ยแม่สาวเขาเหงาสิตาย
แมน
มาพี่น้องนี่ได้ซ้ำนี่ได้หลายเติบอยู่ด้วยค่ะนี่
หลายอยู่ครับนี่
จุดจุดเดียวเนาะ
อืม
ห้างข้างไง
แมน
ห้างไงไข่ใหญ่ก็มีไข่หน่อยก็มีเนาะค่ะปะปนกันไปเนาะพี่น้องพอได้กินได้ยากค่ะก้อยก็ได้ถ้วยบักใหญ่เลยแหละนี่คันก้อย
เมิดละดิ เฮ็ดกินเมิดแล้วก็หาวะ
อันหมู่บ้านเฮ็ดกินมื้อแล้วนี่หามาใหม่แต่อันนี้จะมาใส่ต้มเป็ดด้วยค่ะเพราะสุวิต
แมน แมนเพราะว่าหมากัดเป็ด
สิต้มเป็ด <laughs> หมากัดเป็ดกาบค่ะเป็ดเป็ดไข่
<laughs> ไข่ตายสองครับพี่น้อง
กัดใต้สองแต่ว่ากัดบ่ได้บ่ได้ฉีกขาดมันไหลคูบจังซี่แหมค่ะมันก็เหงามันก็ตาย
แมน
ก็สองโตเนาะค่ะ ก็ สิลาบเป็ดเนาะมื้อนี้เมนูของเฮา
แมน
ลาบเป็ดต้มเป็ดค่ะ <laughs> เป็ดมากค่ะ
ได้กิน
เมนู
หลายแต่ได้กินเป็ดหมากัด
เมนูโดยบังเอิญ
แมน
<laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะแย่ไข่มดแดงหมานอยู่ค่ะหมานไข่ใหญ่ๆอยู่เนาะไข่ใหญ่กับหมานไข่หน่อยกับหมานค่ะพอได้กินได้อยากเนาะพี่น้อง
เอาลำบากครับพี่น้องไข่มดแดง
เอ้ยมื้อนี้แย่ลำบาก
เดี๋ยวเอารถไปง่อย
ลงทุนต้องเอารถไปง่อยเพราะว่าอยาก <laughs> เออใหม่ก็งองงงงเนาะค่ะค่ะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคือเก่าแหละค่ะพี่น้องขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะลาไปก่อนค่ะพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
แมน เดี๋ยวจะไปหาใหม่ๆอยู่พี่น้อง แมน สวัสดีคร
ขอบัคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ
บ ขอบคุณที่เขามาเป็นกำลังใจให้ตลอดครับ
จังได้กะ แมน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวกนิกาในเด้อพี่น้องเพื่อสิได้มีแห้งเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อๆไปล่ะค่ะมีแห้งสู้
แมน แมน สู ครับพี่น้องสิแดดสิฝนสิฟ้าสิห้องซ้ำได้ก็สู้ครับ
ค่ะ ไปละค่ะพอกันคลิปหน้าค่ะ
หาจดได้ครับ หาบ่ได้ก็นอนดูอยู่งั้นแหละ
สวัสดีเฮียงสวัสดีอีกรอบก็ได้
สวัสดีแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม
โอ้